สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับ ประจำวัน อังคารนะครับที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ก็ เอ่อวันนี้อยู่กับการเลหลังนะ เป็นจี้เก่าๆนะที่เอามาขายอีกแล้วนะครับ คือ จะมี จี้ที่ทุกคน ผมว่าน่าจะมีครบหมดแล้วนะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่ว่าผมไม่มีการ์ดเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่นะ ส่วนจี้อื่นๆเนี่ยผมมีครบ อ๋อ แล้วก็รถบัสนะครับ มีรถบัสแล้วก็ ถุงมือไททันแบบซูเปอร์ อันนี้ผมไม่มีนะ ก็คือก็ไม่ได้สนนะครับ ก็ใช้ใช้ถุงมือไททันธรรมดาก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว นะ มันไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้น มันต่างแค่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์พิเศษให้เล่นก็ชนะในแผนที่ใดก็ได้นะครับ เออมันจะให้จี้แบบ เค โอ มานะ เราต้องชนะนะครับ ดีนะอันไม่ไม่มีแบบบังคับให้แพ้อีกนะ มันบังคับให้ชนะนะครับ ก็ โอ้โห อันนี้ก็ขายแพงนะครับ สามสี่เก้า ใครมีทุนก็จัดเลยนะครับ ใครยังขาดจี้ไหนก็จัดเลย ผมต้องคอยเช็คว่ามันหลุดหรือเปล่านะ แม่งเวลาอัดอยู่ดีๆหลุดตลอดนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะไปดูเรื่องของวัตถุดิบที่ต้องตามหาแล้วกันนะครับ จะมี กิจกรรมไอเทมเนี่ยก็ จี้เอ่อสี่ชิ้นข้างบนเนี่ยหา เอส นะครับ มังกรไฟสี่ชิ้น แล้วก็ ส่วนด้านล่างเนี่ยไล่ไปตั้งแต่สองชิ้นสามชิ้นนะครับ กับดักดิสชาร์จ แล้วก็ถุงมือไททันเนี่ย เอส สามชิ้นนะ ซึ่ง เอส หนึ่งชิ้นน่ะเราต้องตามมาหา A บวกนะครับ นักรบผู้กล้าสองชิ้น แล้วก็ ร้อย point นะครับ A สามชิ้นนะครับ แลก เอส ด้วยหนึ่งชิ้น แสดงว่า ถ้าเราจะเอาสี่จี้ข้างบนเนี่ยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยสี่ชิ้น เอส สี่ชิ้นก็ A สิบสองชิ้น แล้วก็ A บวกแปดชิ้นนะครับ อืม ส่วนตามหา S สามชิ้นเนี่ย เราต้องหา A เก้าชิ้นนะครับ A เก้าชิ้น แล้วก็ A บวกหกชิ้นนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็รถบัสตามใจฉันก็ เอ่อ A หกชิ้นนะครับ A บวก A บวกสี่ชิ้นนะครับ อ่า ไม่งงเนาะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเติมเพิ่มนะครับ เราต้องไปหา ยาน้ำซุปเปอร์นะครับ ต้องไปเติมนะครับ คือมันได้จากการสุ่มด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้จากการสุ่มเราก็ต้องเติมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ เค โอ นะครับ ก็สะสม นะ สะสม เอ่อ ขออภัยนะครับ กดผิด สะสมสี่ชิ้นได้ลูกบาศก์เพชรร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ แนะนำให้เก็บครบสี่ก่อนนะ เก็บครบสี่แล้วค่อยไปแลกทีละร้อยเพชรนะครับ อืม อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ อย่าเพิ่งไปแลก เอออย่าเพิ่งไปรีบกดแลกไอ้ทีละหนึ่งอันนะ มันหายไปนะครับ เออ เนี่ยเห็นไหมหายไปนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ไปดู rate drop ดีกว่านะครับ rate drop ผมต้องเช็คตลอดนะ บางทีอัดอัดอยู่แม่งหลุดนะครับ อาจจะรำคาญคนดูนิดนึงนะ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ตัวสุ่มพรีเมียมเนี่ย เอ่อ A บวกยากนะครับ A บวกยาก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอง ส่วน A ร้อย point เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยาน้ำเห็นไหมมีโอกาสออกมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มังกรไฟ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ได้จากการ drop ด้วยนะ คือเปิดแพ็คพรีเมียมก็ลุ้นได้นะครับ แต่ว่ายากนะ A ถึง S ก็เหมือนกันนะ เหมือนกันข้างบนเลย ส่วนข้างล่างนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเติมแล้วนะ A ถึง S ข้างล่างเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ อีเวนต์นี้ คือผมก็อยากได้ ถ้าถามผมนะว่าอยากได้จี้แล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้แน่นอน เพราะว่าไม่มีนะ แต่ใจก็อีกอยากได้ปืนหมัดสวิตช์นะ แต่แบบน่าจะน่าจะเปลืองอ่ะ อีเวนต์เนี่ย คือผมไปเห็นคนในกลุ่มเอยหมด เจ็ดพัน ขึ้นไปเงี้ยก็ยังไม่ปิดนะครับ เออ เจ็ดพัน เพชรอะทุกคน คิดดูเอาแล้วกันนะ มันยากขนาดไหน อาจจะเปิดของฟรีให้ดูแล้วกันนะครับ ผมก็พยายามดองเพชร อ่ะ ร้อย point มาว่ะ A G A พยายามดองเพชรเพื่อรอการ์ดใหม่นะครับ ที่จะมาต้นเดือนหน้านะครับ การ์ดใหม่และจี้ใหม่นะครับ ต้องรอลุ้นนะ สำหรับเดือนหน้านะครับว่าการ์ดอะไรมาจี้อะไรมานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะดูเดือดน่าดูนะสำหรับ เอ่อเดือนสุดท้ายของปีนะครับสำหรับเดือนธันวาในเดือนข้างหน้านี้นะครับ คือผมว่าเขาน่าจะปล่อยของแบบนะสุดยอดมานะครับ ให้เราได้สุ่มหากันแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีเวนต์นี้ก็เปิดของฟรีมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวดองดองไว้แล้วกันนะครับ ไว้เล่นอีเวนต์อื่นนะครับอ่ะก็ใครอยากได้ที่ไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ อืม ผมผ่านนะครับอ่ะมีเกือบหมดแล้ว อย่างที่บอกมีแค่รถบัสแล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้ที่ยังไม่มีนะก็เอามาเล่นก็แบบคงเอามาเล่นได้ไม่นานอ่ะ เออ มันมันมันก็เจ๋งอยู่นะ แต่ว่าคงเล่นได้ไม่นานนะ คือจี้ที่มีอยู่ก็เรียกว่าใช้แบบใช้ได้ถาวรอยู่แล้วนะครับ อ่ะสำหรับอีเวนต์นี้ไปแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบายจ้า